พี่ติณห์จะมา แกะกล่องสุ่มนะโดเรมอน มาดึงเลยลูกดึงเลย
เขามีบูธตรงนั้นไง
อืม
จะได้ตัวไหนนะ
ได้ได้ตัวไหนนะ อืม
ฮะ ได้ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่พี่ต้องแกะอีกทีนึง ขอดูนี้ นี่ไงฉีกตรงนี้ลูก
โอ้โห
ตัวสีอะไร
สีชมพู
ไหนขอดูดิ
เนี่ย ตัวนี้เมะเลย
อืม
อันนี้ดิ